สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาชมหลังบ้านนะคะ ในช่องเล็กๆนะคะ ที่มียอดวิวแค่ 1,000 หลักร้อยหลักสิบอะไรเงี้ย รายได้มันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะพาชมคลิปนะคะ ที่มียอดวิว 1,000 วิวนะคะ ได้ทั้งหมดที่ 27 เซนต์ มีผู้ติดตาม 1 คนนะ ก็ติดตามเข้ามาให้นะคะ เผลอๆติดตามแล้วอาจจะหลุดก็ได้ เดี๋ยวมาดูคลิปที่ 2 นะคะ คลิปนี้ยอดวิวที่ 500 เนาะ แต่ได้ 21 เซนต์ค่ะทุกคน คือ 1 ยูโรก็เท่ากับประมาณ 30 กว่าบาทนะ อันนี้ไม่ถึง 20 บาท แล้วก็มาดูคลิปสุดท้ายค่ะ อันนี้ยอดวิวแค่ 200 กว่านะทุกคน ปรากฏว่ามีรายได้มากกว่ายอดวิว 1,000 เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่ารายได้มันเกิดจากการคลิกโฆษณาหรือว่าการชมโฆษณา เพราะฉะนั้นต่อให้ยอดวิวมาก แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ดูโฆษณาให้เราอะค่ะ ก็เท่ากับว่าคลิปนั้นก็มีรายได้น้อย อันนี้ช่องนี้ก็ถือว่าเป็นช่องเล็กๆกันนะคะ มียอดวิวหลักสิบเท่านั้นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ทำช่องกับ YouTube นะคะ เราก็เน้นสนุกด้วยเนาะ ไม่เครียดมาก เอาสนุกได้เพื่อนใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ